ทุกคนวันนี้นะจะพาไปร้านออมม่า JB ค่ะ มาเปิดร้านที่ไอคอนสยามนะคะ ก่อนอื่นต้องมาประตู 5 มารอรับบัตรคิวแบบนี้ แล้วก็เจอเพื่อนไปหนึ่งกลุ่มเมน JB เหมือนกันค่ะ แล้วก็นี่นะคะเราได้เบอร์ 18 นะคะ ก็คือ 100 คนแรกนะคะ จะได้โยเกิร์ตฟรีไปเลยทุกคน นี่นะคะ เข้ามาข้างในก็มาต่อแถวก่อน แล้วก็ได้โยเกิร์ตฟรีมาแล้ว เป็นรสบลูเบอร์รี่ที่อยากกินพอดีเลยค่ะทุกคน จากนั้นนะคะก็เดินมาซื้อของนะคะ ดูซิหมดไปเท่าไหร่ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็ได้ปฏิทินมานะคะ เพราะว่าซื้อครบ 2,500 ค่ะ จากนั้นก็มาตรงนี้นะคะ ก็คือมาเช็คของนะคะ ที่เราสั่งไปว่ามีอะไรบ้าง คือสั่งไปจุกๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะเอาไว้ไปใส่ที่เกาหลีนะคะ จะต้องเกาหลีเกาใจผ่านตม.แน่นอนนะคะ จากนั้นก็เอาตุ๊กตา JB นะคะ มาถ่ายรูปหนึ่งนี้นะคะ ถ่ายฟรีนะคะ ทุกคน นี่ค่ะคนเริ่มเยอะแล้วนะคะ ต่อแถวยาวไปถึงโน้นเลยนะคะ นี่เจออัปป้าด้วยอัปป้าน่ารักมากนะคะ เจอกัน 2 วันแล้ว อันนี้วันที่ 2 คืออัปป้าก็ถามว่า you love him เหรอ ก็บอกว่าใช่ค่ะ รักลูกอัปป้ามากๆ แล้วป้าก็มีแกล้งด้วยนะคะ ดูสิจะเอาตุ๊กตาเจบอมไปนะคะ น่ารักมาก แล้วก็มาถ่ายรูปกับออมม่าต่อนะคะ คือว่าที่ลูกสะใภ้จะไปไหนนะคะ ต่อไปเรียกฉันว่าอิมณัฐพรได้เลยนะคะ แล้วคือตอนนี้นะคะก็คือพามาดูบรรยากาศนะคะ แล้วก็เป็นของสินค้าต่างๆ ที่ออมม่าเอามาขายนะคะ คือน่ารักทุกตัวเลยค่ะทุกคน คืออยากซื้อทุกอย่างเลยอะทุกคน คือมันน่ารักมากเลยนะคะ แต่ก็เอาพองามแล้วกันเนาะ แล้วก็ถ้าเกิดใครไม่รู้อะไรก็ถามพี่พนักงานคนนี้ได้เลยนะคะ รูปนี้ก็คือเป็นวันแรกที่นัดไปนะคะ ก็ได้ถ่ายกับออมม่ากับอัปป้าด้วย คือออมม่าเห็นหมวกแล้วก็บอกว่า JB JB นะคะ คือน่ารักมากทุกคน ไปช่วยกันอุดหนุนออมม่าเยอะๆนะคะ มีงานถึงวันที่ 10 มีนาคมนี้นะคะทุกคน